สวัสดีครับน้องๆมาพบกับพี่เล็กในช่วง Happy Time นะครับวันนี้พี่เล็กก็มีของตกแต่งสวน ซึ่งอาจจะเก่าแล้วหรือว่าสีซีดๆไม่มีสีสันนะครับพี่เล็กก็จะมาระบายสีสันลายลวดลายให้สวยงามนะครับเพื่อใช้ตกแต่งสวนให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับมาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ครับก็มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนนะครับที่สีอาจจะซีดหรือว่าเก่าแล้วเราก็เอามาระบายสีใหม่ให้สวยนะครับจะได้เอาไปตกแต่งใหม่ได้อีก แล้วก็สีอะคริลิกนะครับหรือว่าสีน้ำพลาสติกก็ได้แล้วก็พู่กันนะครับไว้สำหรับระบายสีก็มีไซส์ต่างๆกันนะครับมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ไว้สำหรับระบายพื้นที่กว้างแล้วก็ พื้นที่แคบๆเป็นลวดลายนะครับแล้วก็ดินสอกับยางลบนะครับไว้สำหรับร่างลายต่างๆตามจินตนาการของน้องๆนะครับแล้วก็จานสี กับน้ำนะครับไว้สำหรับละลายสีนะครับ กับล้างพู่กัน เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาดินสอเนี่ยร่างลายง่ายๆก่อนนะครับวันนี้พี่เล็กจะวาดลายง่ายๆนะครับสำหรับน้องๆสามารถทำเองที่บ้านได้ก็ เนี่ยครับลายวงกลมครับ ก็มีวงเล็กวงใหญ่ นะครับ สลับกันไปนะครับคละกันไป พอร่างลายเสร็จแล้วก็จะเป็นลายอย่างนี้นะครับเวลาเราระบายสีจะได้ ง่ายๆนะครับเมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสู่ขั้นตอนผสมสีนะครับด้วยการ เอาสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำพลาสติกก็ได้นะครับสำหรับใครมีสีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็บีบลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับค่อยๆจาก น้อยๆก่อนแล้วก็ เอาพู่กันเนี่ยครับจุ่มน้ำ แล้วก็มาตีสีนะครับ ให้ละลายก่อน เมื่อ ไม่ข้นเกินไปไม่ใสเกินไป ก็นำสีที่เราผสมเนี่ยมาระบายเลยครับ ถ้าสีเหลวเกินไปมันก็จะซึม วิ่งเร็วนะครับทำให้เรา control ไม่ได้ถ้าข้นเกินไปก็ จะระบายหนืดนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นสีเหลือง ก็แล้วแต่น้องๆนะครับว่าชอบสีสันแบบไหน แต่วันนี้พี่เล็กจะใช้สีเหลือง เพราะว่าเมื่อเข้ากับสีแดงแล้วมันก็ดูสดใสดีนะครับ แล้วก็ผสมสีขาวลงไปหน่อย เพราะว่าเหลืองจะได้ไม่แจ๋นเกินนะครับ แล้วก็ผสมสี ผมก็จะแทรกสีเขียวลงไปนะครับ เพื่อให้มันดูสดใสขึ้น นะฮะ นอกจากมีสีแดงสีเหลืองสีส้มแล้วก็ใส่สีเขียวลงไปหน่อยนึง นะฮะ จะได้ดูมีชีวิตชีวาหน่อย เสร็จแล้วนะครับน้องๆออกมาก็จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ ทีนี้น้องๆบางคนมีสีโปสเตอร์กับสีน้ำที่บ้านนะครับ พี่เล็กไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเมื่อโดนน้ำเสร็จแล้วก็จะละลายได้นะครับ ถ้าใช้สีโปสเตอร์ระบายเนี่ยควรจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้แลกเกอร์ทาเคลือบบางๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะกันน้ำได้นะครับ แต่ทางที่ดีพี่เล็กแนะนำให้ใช้สีน้ำพลาสติกทาบ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็สามารถระบายพวกนี้ได้โดยอิสระ แล้วก็ผสมได้สีสันสวยงามด้วยนะครับ แล้วพบกับพี่เล็กใหม่ในช่วง Happy Time ครับ